สวัสดีค่ะทุกคนพบกับพี่นี้อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะพี่นี้จะมารีวิวผ้าอนามัยค่ะ คือใช้ดีมาก ใช้ดีจนต้องขอบอกต่อ ใช้ดีจนต้องขอรีวิว นั่นก็คือผ้าอนามัยใหม่ล่าสุดเลยนะคะ จากโซฟีนั่นเอง นี่นะคะมาแบบเป็นแผ่น charcoal นะคะ นวัตกรรมจากอันดับหนึ่งของญี่ปุ่นกันเลยทีเดียวค่ะอุ้ยน่าสนใจมากๆ มาดูกันค่ะ เขามีทั้งหมด 2 ไซส์ด้วยกันนะคะ 23 เซนแล้วก็อันนี้จะเป็น 29 เซน 23 เซนของเขาเนี่ยจะแบ่งออกเป็น 2 ห่อด้วยกันนะคะ แบบนี้จะเป็นแบบห่อ 4 ชิ้นนะคะ แบบนี้จะเป็นห่อ 8 ชิ้นค่ะ และแบบ 29 เซนติเมตรนะคะ 1 ซองนะคะ มีทั้งหมด 5 ชิ้นค่ะ แล้วทั้ง 2 อย่างเลยนะคะ จะเป็น slim แล้วก็ ultra slim ก็ตามนะคะ ความหนาอยู่ที่ 0.1 เท่านั้นเอง SOFY Charcoal Fresh ครั้งแรกแผ่น Charcoal Fresh จากถ่านธรรมชาติพร้อมเทคโนโลยีแอนตี้แบคทีเรีย ล็อกกลิ่นทันที สดชื่นทันใจ รู้สึกไร้กังวลเรื่องกลิ่นนะคะ นานแค่ไหนก็รู้สึกสะอาดมั่นใจเหมือนเปลี่ยนผ้าอนามัยใหม่ตลอดวัน ด้วยคุณสมบัติพิเศษ ซึมซับเร็วแห้งสบายคล่องตัวทุกสถานการณ์ ด้วยทรงของผ้าอนามัย charcoal นี่นะคะ เป็นแนวนูนกระชับตลอดแผ่นพร้อม back guard กว้างสุด ป้องกันการซึมเปื้อนด้านหลังได้อย่างมั่นใจ ไม่ว่าจะเป็นใช้ในกลางวันหรือกลางคืนก็ไม่ต้องกลัวเลอะเลยค่ะ พร้อมกันนั้นนะคะ ยังมีความพิเศษก็คือสามารถจะซึมซับได้เร็วแล้วก็แห้งสบายคล่องตัว ด้านในจะเป็นแบบนี้ค่ะทุกคน จะเป็นออกเป็นแนวถ่านนะคะ เป็นสีเทาๆ ซึ่งฝังอยู่ด้านในอีกทีนึงนะคะ แล้วก็กลิ่นเนี่ยบอกเลยว่าหอมมาก ไม่ได้เหม็นกลิ่นถ่านแต่อย่างใดนะ แต่ว่าหอมมาก คือแค่ถือกล่องอย่างเงี้ยถือห่อออกมาอย่างเงี้ย จากเซเว่นนี่คือมันหอมออกมาจากข้างในแล้วนะคะ เหมือนเป็นกลิ่นน้ำหอม ดังนั้นอาจจะใครที่แพ้น้ำหอมในส่วนลับตรงนั้นนะคะ ก็อาจจะต้องขอลองก่อนนะ สักประมาณชั่วโมงหนึ่งอะไรเงี้ย ถ้าสมมติเกิดผดผื่นก็คือให้เลี่ยงไปนะคะ แต่บอกเลยว่าหอมมากแล้วก็ ใช้มาแล้วนะคะ ซึ่งนี้ใช้ไซส์ใหญ่นะคะ ใช้ตอนกลางคืนไม่มีเลอะเลย แล้วที่สำคัญคือนี้ใช้ของโซฟีตลอด เป็นแฟนประจำของโซฟีใช้ทุกรุ่นมาตลอดนะคะ แล้วก็ยิ่งแผ่นยาวเนี่ยนี้ใช้ประจำเลย เพราะว่าแม้แต่ตอนกลางวันนี้ก็ยังใช้แผ่นยาวอยู่ เพราะเป็นคนที่แบบมาเยอะนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าหลังจากที่ใช้มาทุกรุ่นแล้วรุ่นนี้แห้งที่สุด แห้งมาก คือบางครั้งอะเผลอถอด เพื่อที่จะเปลี่ยนผ้าอนามัยค่ะ แต่ว่ามือเนี่ยก็มาโดนในขณะที่มันสกปรกแล้วนะ มือมาโดนอย่างเงี้ย เวลาเราจะดึงออกจากกางเกงในใช่ไหมคะ มือไม่มีเปื้อนเลย ไม่มีเปื้อนเลย ไม่มีซึม ไม่มีความอย่างนี่บอกเลยว่ายี่ห้ออื่นๆ หรืออาจจะเป็นของโซฟีเอง แต่ว่ารุ่นปกติเนี่ย บางครั้งเนี่ยเวลาที่เรามันเปื้อนแล้วนะคะ มันจะมีความแบบฉ่ำๆข้างบนนี้นึกออกไหมคือแบบมันไม่แห้งสนิทนะคะ แต่ว่าตัว charcoal นี่คือแห้งสนิทไปเลยจริงๆ แม้ว่าจะไม่ได้มาเป็นน้ำเข้าใจใช่ไหมบางคนอาจจะมาแบบ มีความเป็น texture บ้างอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอันเนี้ยเขาก็ทำให้มันแห้งได้เหมือนกันนะคะ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะเลอะเทอะหรืออะไรแบบนั้นเลย แล้วก็นี่เรื่องของกลิ่นนะคะ บอกเลยว่าทำได้ดีมากๆ จากประสบการณ์การใช้โซฟีมาทุกรุ่นที่เป็นรุ่นกลางคืน บอกเลยว่าตัวนี้ทำได้ดีมาก คือไม่มีกลิ่นเหม็นเลย โดยปกติเนี่ยเป็นคนที่ประจำเดือนมาค่อนข้างเยอะ แล้วก็เป็นคนที่มีเหงื่อเยอะด้วย แล้วเราก็นั่งทำงาน ซึ่งเหงื่อเอยประจำเดือนเอยรวมกันไปรวมกันมา มันก็จะเป็นกลิ่นอับชื้นนะคะ ก็จะมีกลิ่นในทุกๆรอบ แต่ใช้ตัว charcoal ตัวนี้ confirm 100 ล้านเปอร์เซ็นต์ด้วยเกียรติของยุวกาชาดไทยนี้นะคะว่าไม่มีกลิ่นประทับใจจริงๆกับตัวนี้นะคะ คือใช้ดีจนต้องมารีวิวอะคิดดูซึ่งปกติอันนี้ไม่ได้มีรีวิวแนวนี้นะ แต่อันนี้ใช้ดีจนอยากบอกต่อ หวังว่ารีวิวในวันนี้นะคะ น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่ยังสงสัยว่าเอ๊ะใช้ดีไหมนะหรือว่ากลิ่นมันจะเป็นยังไงไม่นะหรือว่าใช้แล้วมันจะดำไหมนะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาบอกเลยว่าไม่ดำติดเสื้อผ้านะแล้วก็ไม่ดำติดหนังของเราด้วยนะ ก็ใช้ดีมากๆ จนต้องมารีวิวนี่แหละทุกคนก็ลองไปดูกันได้นะคะที่ 7-11 นะคะ มี 2-3 ไซส์ด้วยกันนะคะ ลองไปดูนะคะ ส่วนใครนะคะที่ยังไม่ได้กดติดตามพี่นี้นะคะ ก็ฝากกดติดตามกันด้วย เดี๋ยวเรามีสกินแคร์ดีๆนะคะ รวมถึงของใช้ดีๆ แบบนี้ใช้แล้วเจ๋งๆดีๆนะคะ เอามาบอกต่อกันนะคะ อีกหลายๆคลิปเลยนะคะ ฝากกดติดตามกันด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ค่ะ พี่นี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ